สวัสดีค่ะ คิวนี้จะเป็นคิวของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ พยากรณ์ในช่วงที่ดาวอังคารจะมีการย้ายราศีไปอยู่ในราศีพิจิกในภพที่สี่ภพพันธุของท่านค่ะ ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ และในช่วงระยะนี้ต้องบอกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ใครที่รอคอยข่าวดีเกี่ยวกับบ้านเรือนมักได้ยินเรื่องของข่าวสารดีๆ บางคนก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เดินทางไกล เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศกับครอบครัวค่ะ บางคนก็อาจจะมีกิจกรรมดีๆร่วมกัน อังคารช่วงนี้ค่อนข้างโคจรเดินเสริฐนะคะ ถือว่าจะเข้าในช่วงปลายปี ก็ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นลักษณะของการ plan ทริปการเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศกับคุณพ่อคุณแม่กับคนในครอบครัวของท่าน มีเกณฑ์ของการใช้เงินอย่างชัดเจนค่ะ ก็ถือว่าในช่วงระยะนี้จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ บางทีจะเป็นคุณพ่อของท่านก็ได้นะคะ support ในส่วนของค่าใช้จ่ายส่วนนี้ถือว่าอาจจะเป็นทริปของการเที่ยวฟรีของท่านค่ะเพราะว่าดาวพระพุธเขากุมร่วมอังคารนะคะ แต่พุธก็เป็นเจ้าเรือนการเงิน ทีนี้ก็อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆติดขัดบ้างในเรื่องการเงินค่ะ หรือบางคนก็อาจจะมีเรื่องของการสะดุดในเรื่องการเดินทาง เช่นอาจจะมีรถเสียในระหว่างเดินทาง จะมีเรื่องของเอ่อการจะต้องเสียเงินกับการซ่อมบ้านซ่อมรถก่อนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของเอ่อตัวท่านเองมีเงิน support ไม่พอ แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือกับคนในครอบครัวนั่นเองค่ะ และในช่วงระยะนี้ถือว่าตัวท่านก็มีการบริหารจัดการการเงินได้ดี ใครที่รอคอยเงินที่แบ่งปันในเรื่องของมรดกต่างๆ หรือว่าใครที่ทำงานทำการค้านะคะ ก็มีเงินมีเกณฑ์ได้รับการเงินกับเรื่องของหนี้สินเก่า การเงินที่เป็นเงินค้างเก่าที่คู่ค้าของท่านค้างค้างเอาไว้ลักษณะแบบนี้ หรือท่านอาจจะลืมไปแล้วมีเกณฑ์ได้เงินเก่าได้รับมรดกเข้ามาลักษณะแบบนี้ค่ะ ช่วงระยะนี้ แล้วต้องบอกว่า บางคนก็มีเกณฑ์ของการเดินทางไกลด้วย แล้วก็เรื่องของการลงทุนด้วย เป็นลักษณะของการเที่ยวด้วย ดูงานด้วย จะเป็นทริปของการเที่ยวฟรีก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงของเกณฑ์ชะตาชีวิตที่ดี แล้วท่านค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของสินทรัพย์ เพราะว่าในดวงชะตามีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ใหญ่ด้วยในช่วงระยะนี้ค่ะ ในเกณฑ์ชะตาของท่านมีเกณฑ์ว่าท่านจะมีความมุ่งมั่นโดดเด่นในเรื่องของการที่จะหาซื้อของขวัญที่ท่านเคยอยากได้ ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่เลยนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นลักษณะของเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ซื้อเข้าบ้านที่ท่านชอบที่ท่านอยากได้ บางคนก็อาจจะเป็นลักษณะของ การซื้อของขวัญให้กับตัวเอง ซื้อนาฬิกาข้อมือ ซื้อสร้อยคอ ซื้อของที่ตัวเองอยากได้ ซื้อน้ำหอม ซื้ออะไรต่างๆเหล่านี้เข้ามาในช่วงระยะนี้ค่ะ อังคารก็มีบ้านอยู่สองเรือน ก็คือเป็นเจ้าเรือนสุภะ คือความสำเร็จต่างๆเกิดขึ้นในบ้าน ถึงแม้จะมีขัดแย้งบ้าง การเงินหมุนไม่ทันบ้างบางอย่าง แต่ทุกอย่างจะไหลรื่น ทุกอย่างจะโฟลว์ได้ดี ใครที่รอคอยเรื่องของการแบ่งทรัพย์สินมรดก หรือว่ารอคอยเรื่องของการ ทำธุรกรรมซื้อขายบ้านรถยนต์ที่ดินต่างๆนะคะ มีเกณฑ์ว่าช่วงระยะนี้จะคุยปิดจ็อบจบได้ค่ะ แล้วก็ได้รับในเรื่องของการเงินการทองเข้ามา แต่จะเป็นลักษณะของการจะต้องใช้เงินจ่ายส่วนหนึ่งไปก่อน อาจจะเป็นการใช้ในเรื่องของการเดินทางติดต่อพบปะประสานงานต่างๆเหล่านี้ค่ะ แต่งานนี้ถือว่าจบได้ดีแล้วก็จบได้ไวด้วย เพราะว่าดาวอังคารเขาเดินเสริฐนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ต้องบอกว่าความสำเร็จรอท่านอยู่ค่ะ สิ่งต่างๆที่ดีๆรอท่านอยู่มากมายเลย เพราะว่าพฤหัสเขามาครองมาตรฐานดาวเป็นราชาโชคในภพสุภะของท่าน ผู้ใหญ่ช่วยเหลือเจ้านายเอ็นดู ถึงแม้ตอนนี้พฤหัสยังคงโคจรเดินถอยหลังนะคะ แต่เดี๋ยวพอวันที่ แปด มกราคม สิ่งต่างๆที่ท่านโฟกัสเอาไว้ วางเป้าหมายเอาไว้ จะพร้อมให้ท่านพุ่งชนมีเกณฑ์ได้รับการเงินก้อนโตหลังจากนั้นไปค่ะ แล้วก็พอวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม อังคารจะยกมาอยู่บ้านดาวพฤหัสค่ะ มาอยู่ในภพปุตตะ แล้วเจ้าเรือนภพปุตตะไปอยู่ในบ้านดาวอังคารเป็นลักษณะของการสลับเรือนกัน ช่วงระยะนี้มีเกณฑ์ชัดเจนว่าคนที่อายุน้อยกว่า หรือว่าจะเป็นบริวาร หรือว่าจะเป็นบุตรหลานของท่านจะนำข่าวเรื่องของความน่ายินดีต่างๆมาให้ค่ะแล้วก็จะเป็นลักษณะของการทำอะไรร่วมกัน บางคนก็อาจจะมีการทำธุรกิจธุรกรรมร่วมกัน ก่อเกิดผลประโยชน์ต่อกันในเรื่องของการเงินเรื่องของการลงทุน บางคนนะคะ คนที่อายุน้อยกว่าจะนำทรัพย์สินเงินทองมาให้ หรือนำโชคลาภมาให้กับตัวท่านนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นช่วงชะตาชีวิตที่ดีเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ไปตั้งแต่ สิบห้า พฤศจิกายนแล้วก็ไปจนถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หลังจาก ยี่สิบเจ็ด ไปอีกประมาณ สอง เดือนนะคะ ดวงชะตาของท่านจะอยู่ในจุดที่อะไรที่โฟกัสไว้ข้างหน้า จะประสบความสำเร็จทั้งสิ้นค่ะ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะ ในช่วงส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ แล้วก็ฝากกด Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดกดสั่นกระดิ่งไว้นะคะ กดแชร์ให้คลิปดิฉันกันด้วยค่ะ ขอบคุณชาวราศีสิงห์ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ